สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่คุณฉุยแชนแนลช่องของคอบอลตัวจริงช่องนี้คุยแต่เรื่องบอลนะครับกลับมาเจอกันเหมือนเดิมในช่วงเดินลงสนามเข้าสู่ช่วงกลางสัปดาห์ยังคงมีฟุตบอลระดับสโมสรในยุโรปให้คอบอลได้ติดตามลุ้นกันต่อวันนี้วันอังคารที่ 29 ตุลาคมนะครับมีฟุตบอลลีกหลักของยุโรปเตะกันต่อในโปรแกรม midweek หรือกลางสัปดาห์หนึ่งรายการนั้นก็คือกัลโช่ เซเรีย อาแล้วก็มีฟุตบอลถ้วย 2 รายการจาก 2 ประเทศนะครับที่อังกฤษเป็นฟุตบอลคาราบาวคัพรอบที่ 4 แล้วนะครับแล้วก็มีฟุตบอลเดเบโพคานฟุตบอลถ้วยของเยอรมันเป็นการเตะในรอบที่ 2 ก็จะมีทั้งหมด 3 รายการด้วยกันผมจะเลือกคู่เดียวจาก เกมลีกอิตาลีศึกกัลโช่เซเรียอามาลงลึกในรายละเอียดนะครับส่วนจะเป็นคู่ไหนเดี๋ยวเราไปว่ากันก่อนอื่นนะครับเราไปดูโปรแกรมการแข่งขันของเกมทุกคู่ในวันนี้ก่อนนะครับเริ่มกันที่ ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอานัดกลางสัปดาห์นะครับมีเล่นกัน3คู่นะครับกายารีพบกับโบโลญญาและเลเช่พบกับเฮลัสเวโรนาเวลาเที่ยงคืนครึ่งและก็คู่เอกของคืนนี้ครับเอซีมิลานพบกับนาโปลีเวลา 02:45 น.ส่วนฟุตบอลคาราบาวคัพรอบที่ 4 มี 2 คู่นะครับเซาท์แฮมป์ตัน พบกับ โซกซิตี้เวลา 02:45 น.และเบรนท์ฟอร์ดพบกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เวลา ตี 3 นะครับส่วนฟุตบอลลีกของ เยอรมันนะครับขอไปฟุตบอลถ้วยของเยอรมันครับศึกเดเอฟเอโพคานะครับ ก็จะมีอัลส์บวกพบกับชาลเก้คิกเกอร์ออฟเฟนบักพบกับคาสลูไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพบกับเอลเวอร์แบกนะครับแล้วก็อาร์เบไลป์ซิกพบกับซังเปาลีซีคู่นี้เล่นตอนเที่ยงคืน ยานสเตเกนบวกพบกับกรอยเทอร์เฟียสโคโลนพบกับโฮชไตคิวฟาเบสตุตการ์ดพบกับไกเซอร์สลาวเทนและโวฟบวกพบกับโบรุเซียดอร์ทมุนด์4คู่หลังเล่นเวลา 02:45 น.นะครับผมก็จะเลือกเอาคู่เดียวจากเกมกัลโช่เซเรียอามาลงลึกรายละเอียดกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับอธิบายกฎกติกานิดหนึ่งนะครับฟุตบอลลีกก็เล่นกันเหมือนเดิมนะครับชนะได้3เสมอได้1แพ้ไม่มีคะแนนส่วนฟุตบอลถ้วย2รายการนะครับทั้งคาราบาวคัพแล้วก็เดเบโพคานเล่นกันแบบน็อกเอาท์ทีมแพ้ตกรอบวันนี้รู้ผลแน่นอนครับในส่วนของคาราบาวคัพถ้าเสมอใน90นาทีดวลจุดโทษเลยนะครับส่วน เดเบโพคานเสมอยังมีต่อเวลาอีก30นาทีแล้วก็ดวลจุดโทษชี้ขาดหาผู้ชนะกันต่อไปทันทีครับเอาละมาถึงคู่ที่ผมจะลงลึกรายละเอียดนะครับเลือกเอาเกมคู่เนี่ยครับเอซีมิลานพบกับ นาโปลีซึ่งถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับสำหรับเกมลีก อิตาลีนัดกลางสัปดาห์นะครับเกมนี้เล่นกันที่สตาดิโอจูเซเป้เมสซ่านะครับในเมืองมิลานเวลา 02:45 น.นะครับมาดูผลงานและก็อันดับของทั้ง2ทีมกันก่อนนะครับเอซีมิลานนะครับเจ้าถิ่น อยู่ในอันดับที่8แต่ว่าเพิ่งจะลงเล่นไปเพียงแค่8นัดเกม นัดที่9ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากับโบโลญญา ถูกเลื่อนการแข่งขันนะครับสภาพอากาศไม่เป็นใจนะครับเพราะฉะนั้นผลงานก็อยู่ที่8นัดชนะ4เสมอ2แพ้2ยิงได้16แล้วก็เสีย9ประตู มี 14 คะแนน ขณะที่นาโปลีครับยังเดินหน้าเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องเล่นมา 9 นัด ชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงได้ 16 เสีย 5 ประตู มี 22 คะแนน ตอนนี้คะแนนห่างกันอยู่ 8 แต้ม สื่อในเมืองมิลานเอง ก็พูดถึงเกมนี้ว่าเป็นเกมชี้เป็นชี้ตายของเอซีมิลานว่าจะมีโอกาสลุ้นแชมป์มากน้อยแค่ไหน เพราะถ้าชนะจะลดช่องว่างจาก 8 เหลือ 5 แล้วก็ยังมีเกมตกค้างที่มี 1 นัด แต่ถ้าแพ้หมายความว่ามิลานจะตามหลังถึง 11 คะแนน แม้ว่าจะมีเกมตกค้างในมือ1นัดก็ตาม มันค่อนข้างจะไกลในการที่จะไปไล่นาโปลีเพราะฉะนั้นเกมเนี้ยมิลาน 1 ใช้เขาแพ้ไม่ได้ 2 ต้องพยายามเอาชนะให้ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับผลงานการเล่นเกมลีกในบ้านของเอซีมิลานก็ถือว่าเป็นจุดแข็งในระดับหนึ่งนะครับมิลานเล่นในบ้านมา 4 นัดนะครับชนะ 3 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใคร นี่คือจุดแข็งครับคือการเล่นในถิ่นของตัวเองที่ซาโดจูเซเปเมซ่าส่วนนาโปลีครับการเล่นเป็นทีมเยือนในเกมลีกผ่านมาถึงตรงนี้นะครับเล่นนัดเยือนมา 4 นัดเนี่ยชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 นัดนะครับก็จะมีหลุดเสมอกับแพ้อย่างละ 1 นัดในการเล่นเป็นทีมเยือน แล้วก็มีชนะ 2 นัด ส่วนการเล่นในบ้านของนาโปลีนั่นคือจุดแข็งนะครับชนะทั้ง 4 เกมนะครับทีนี้เรามาดูนะครับเรามาดู ผลงานในการลงเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการของทั้ง 2 ทีม เริ่มที่ AC มิลานนะครับ 5 นัดหลังสุดก็มีเปิดบ้านชนะเลเช่ 3-0 ในเกมลีก แล้วก็บุกไปเยือนแพ้เบเลคูเซ่น 0-1 ในแชมเปี้ยนส์ลีกบุกไปเยือนแพ้เฟรนติน่า 1-2 ในเกมลีก แล้วก็เปิดบ้านเฉือนอูดิเนเซ่ 1-0 ในเกมลีก และกลางสัปดาห์ที่แล้วก็เปิดบ้านชนะคลับบรูซ 3-1 ในฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 5 นัดหลังสุดนะครับ ทุกรายการชนะ 3 คิดเป็น 60% แพ้ 2 นัดคิดเป็น 40% ครับ ส่วนนาโปลีเยี่ยมกว่าครับ ชนะรวดทั้ง 5 นัดเลยนะครับ ในทุกรายการก็มีเปิดบ้านถล่มปาเลโม 5-0 ในโคปาอิตาเลีย เปิดบ้านชนะมอนซ่า 2-0 ในเกมลีก เปิดบ้านชนะโคโม 3-1 ในเกมลีก บุกเฉือนเอมโปลี 1-0 ในเกมลีก แล้วก็สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เปิดบ้านเฉือนชนะเลเช่ 1-0 ในเกมลีก เพราะฉะนั้นชนะรวดทั้ง 5 นัดคิดเป็น 100% เต็ม แต่ว่า 2 เกมหลังสุด ก็กว่าจะชนะคู่แข่งก็ลุ้นกันแบบคือจับพอสมควรนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับผลงานการพบกันของคู่นี้ในฤดูกาลที่แล้วก็เจอกันเฉพาะในเกมกัลโช่ เซเรีย อาร์ ก็ปรากฏว่าเอซีมิลานทำได้ดีกว่านิดนึงนะครับก็คือเฉือนชนะในบ้าน 1-0 แล้วก็บุกไปเสมอ 2-2 ที่เมืองเนเปิลนะครับแต่ทีเนี้ยการเจอกันเฉพาะเกมลีกที่ซาโดจูเซเป้เมซ่านะครับถิ่นของมิลานในช่วงหลังนะครับ นี่คือ 6 ครั้งหลังสุดที่เจอกันก็ปรากฏว่ามิลาน ชนะ 1 ครั้งนะครับก็คือฤดูกาลที่แล้วนี่แหละที่ชนะ1-0 นอกนั้นเป็นนาโปลีที่บุกมาเก็บแต้มได้ตลอดนะครับเสมอ 0-0 ฤดูกาล 2018 ถึง 19 เสมอ 1-1 ฤดูกาล 2019 ถึง 20 นาโปลีบุกชนะ 1-0 1-0 แล้วก็ 2-1 ในฤดูกาล 2020 21 21 22 และ 2022 ถึง 23 เพราะฉะนั้นนะถ้าจากสถิติการเจอกันมิลานก็ไม่ได้เหนือกว่านาโปลีนะครับและเกมนี้ต้องบอกว่าสภาพทีมของมิลานดูจะมีปัญหากว่านาโปลีมีหลายจุดนะครับที่เปาโลฟอนเซกาต้องคิดแล้วก็ต้องตัดสินใจนะครับเอาละทีนี้เรามาดูความพร้อมของทั้ง2ทีมแล้วก็แนวโน้มในการจัดทีมนะครับสำหรับเจ้าถิ่น AC มิลาน เกมที่ ถูกเลื่อนนะครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่จะต้องไปเยือนโบโลญญาและถูกเลื่อนส่งผลกระทบเพราะว่าทำให้ทั้งเตโอแอกนองเดสนะครับแล้วก็ทียานี่เรนเดอร์สคนหนึงเป็นแบ็กซ้ายคนหนึงเป็นมิดฟิลด์นะครับ ก็ยังไม่พ้นโทษแบนตอนแรกก็จะพ้นโทษแบนในเกมกับโบโลญญาแล้วกลับมาลงสนามได้ในเกมนี้แต่พอเกมนั้นถูกเลื่อนโทษแบนก็ถูกขยับ มาใช้ในเกมนี้ทำให้จะไม่มี2คนนี้ครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังขาดอเลสซานโดฟอเรนซี่ที่เจ็บเข่า มาเจ้ากัปเบียนะครับมีอาการบาดเจ็บที่น่องอิสมาเอลเบนาแซเจ็บน่องแทมมี่เอบราฮัมเจ็บไหล่แล้วก็ลูก้ายูวิชเจ็บโคนขาหนีบแต่ประเด็นนอกจากขาดเตโอกับ ทียานี่เรนเดอร์สแล้วนะครับมีอยู่ประมาณ3ตำแหน่งนะครับที่ปาโดฟอนเซกาต้องคิดหนักนะครับ 1. คู่เซนเตอร์นะครับจะเลือกใครลงสนามนะครับก็มีตัวเลือกอย่างมาลิก ทีอาลนะครับฟิคาโยโทโมรีซาฮินยาพลาฟโลวิชนะครับ1คนจะหลุด2คนจะลงเล่นเป็นตัวจริงซึ่งมีแนวโน้มที่จะใช้นะครับมาลิกทีอาลจับคู่กับฟิคาโยโทโมรี ส่วนแบ็คขวาก็ต้องเลือกระหว่างนักเตะประสบการณ์สูงอย่างดาวิเดคาลาเบรีย กับตัวที่มีความสดอย่างเอเมซอนโรยาลแต่ว่าคาลาเบรียเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บที่น่องรบกวนอยู่ถ้าสมบูรณ์เต็มร้อยอาจจะเป็นคาลาเบรียที่เบียดเอเมซอนนะครับลงมายืนเป็น แบ็คขวา ขยับขึ้นมาตรงกลางน่าสนใจครับตำแหน่งของเทียนี่เรนเดอร์สนะครับ ก็น่าจะเป็นยูนุสมูซาจับคู่กับยูซุฟโฟฟาน่าและ ที่ถูกจับตามองมากก็คือการตัดสินใจเลือกกลางรุกครับ ว่ากันว่านะครับคริสเตียนพูลิซิช เป็นคนเดียวที่การันตีจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแล้วก็มีกระแสข่าวออกมาตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์นะครับว่าเกมกับโบโลญญาเนี่ยลาเฟลเลอาที่เล่นแล้วฟอร์มตกลงไปอย่างน่าใจหายนะครับแล้วก็ถูกเปลี่ยนออก ในนัดที่ชนะคลับบู3-1เนี่ย จะหลุดเป็นตัวสำรองแล้วก็เป็นโนอาโอคาฟอร์ ลงเล่นแต่เหมือนกับว่านะครับจะพักในเกมนั้นเพื่อมาใช้งานในเกมนี้พอเกมกับโบโลญญาถูกเลื่อน ก็อาจจะตัดสินใจใหม่นะครับว่ากันว่าลาเฟลเลอาที่แม้ฟอร์มจะ drop ลงไปเนี่ย แต่เขาเป็นนักเตะที่เวลาเล่นดีแล้วมีประโยชน์กับทีมมากก็อาจจะได้เล่นเป็นตัวรุก ฝั่งซ้ายเหมือนเดิมทีนี้ถ้าเลือกเลอาพูลิซิชเล่นเป็นตัวจริงก็จะเหลืออีก2คนที่จะเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงกันหนึ่งก็คือซามูเอลชุกเวเซ่ซึ่งเล่นดีมากในช่วงหลังกับ รูเบนล็อกตัชชีนะครับ ก็ดูเหมือนว่า ปาโลฟอนเซกาจะตัดสินใจเลือกรูเบนลอฟตัสชีกเหตุผลก็คือว่าเกมนี้ต้องการ ผู้เล่นที่มีความแข็งแกร่งเพราะเล่นกับนาโปลี มันเป็น physical game นะครับต้องการนักเตะที่มีรูปร่างสูงใหญ่แข็งแกร่งเอาไปปะทะ กับกองกลางตัวรุกหรือกองกลางของนาโปลีเพราะฉะนั้นชุกเวเซ่อาจจะต้องหลุดเป็นตัวสำรองแล้วก็ใช้ปูริสิตลอฟตัสชีก แล้วก็เลเอาลงเล่นเป็นกลางรุกหลังหน้าเป้าก็คืออาบาโรโมราตาแต่ เนี่ยคือการตัดสินใจและมันก็มีความเสี่ยงพอสมควรถ้าเลือกผิดเกมก็อาจจะเละเลือกถูกอาจจะทำให้เล่นและสูสีสู้กับนาโปลีได้อย่างสนุกเพราะว่านาโปลีทีมค่อนข้างจะลงตัวนะครับแล้วก็อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สำคัญก็คือว่าเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการพัก ผู้เล่นตัวหลักบางตำแหน่ง ถึงขณะนี้ครับถึงนาทีนี้ก็มีผู้เล่นที่มีปัญหาบาดเจ็บลงเล่นไม่ได้แค่คนเดียวก็คือเลโอนาร์โด ซาปินาโซลาที่เจ็บต้นขา แล้วก็มีเช็คฟิตของซันชิลัฟโรบอตกามิดฟิลด์ตัวรับที่มีอาการบาดเจ็บที่ต้นขาแต่อยู่ในข่าย ที่จะลงเล่นได้ปัญหาเดียวนะครับของคอนเต้ในขณะนี้คือทำยังไงให้ลูกากูกลับมายิงประตูได้อย่างต่อเนื่องเพราะว่า2เกมหลังต้องหวังพึ่งพานักเตะคนอื่นแต่ลูกากูก็ยังจะลงปักเป็นหน้าเป้าต่อไปนะครับและควีชาควาราสเคเลียนะครับซึ่งเป็นสำรองในเกมสุดสัปดาห์ก็จะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับเช่นเดียวกันกับมาติโอโปลิตาโนเพราะฉะนั้นดาวิดเนเรสซิริลเอนโกนก็จะหลุดไปเป็นตัวสำรองมี1ตำแหน่งนะครับที่ จะต้องเลือกนะครับระหว่างบิลลี่กิลมอร์นะครับกับโรบอตกาใครจะลงมาเล่นเป็นกองกลางร่วมกับอองเดฟองซาโมองกิซ่าและสกอตแม็กโทมิเน่นะครับส่วนแผงกองหลังก็จะกลับมาใช้ผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามแบบเต็มอัตราศึกนะครับเอเมียรามานี่ยืนเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กกับอเลสซานโด บูนจอโนนะครับโดยสภาพนะครับนาโปลีพร้อมกว่าแต่อาจจะเสียเปรียบเรื่องความสดเพราะว่าเล่นเกม สุดสัปดาห์มานะครับทีนี้เรามาดู 11 คนแรกตามคาดของทั้ง2ทีมครับเจ้าถิ่นเอซีมิลานในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูก็เป็นไมค์เมยองแผงกองหลังแบ็คขวาเป็นดาวิเดคาลาเบรียคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นมาลิกทีอาลกับฟิคาโยโทโมรีแบ็กซ้ายเป็นฟิลิโปแตราชาโนนะครับกองกลางตัวรับเป็นยูซูโฟฟาน่ากับยูนุสมูซากลางลุกทางขวาเป็นคริสเตียนพูลิซิตตรงกลางเป็นดูเบนลอฟตัสชีกและทางซ้ายเป็นลาเฟลเลอาหน้าเป้าคืออัลบาโรโมราตา มีเปาโลฟอนเซกาครับเป็นเทรนเนอร์ส่วนนาโปลีครับ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นอเล็กซ์เมเรตนะครับแผงกองหลังแบ็คขวาเป็นโจวานี่ดิลอเรนโซคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นเอเมียรามานีกับอเลสซานโดโบนจอโนแบ็กซ้ายเป็นมาติอัสโอลิเวล่ากองกลางมีอองเดฟรองซโบอองกิซ่านะครับ บิลลี่กิลมอร์หรือตามแบบนี้อาจจะเป็นซานิสลาฟโลบอตกานะครับแล้วก็ทางฝั่งซ้ายเป็นสกอตแม็กโทมิเน่3ตัวรุกครับมาติโอโปลิตาโนโรเมลูลูกากูและควีชาควารัสเคเลียนะครับมีอันโตโนคอนเต้เป็นเทรนเนอร์ผู้ตัดสินได้แก่อันเดรีย โคลอมโบนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าดูจากฟอร์มการเล่นความพร้อมนะครับ นาโปลีเหนือกว่าแต่เกมนี้เป็นเกมสำคัญมิลานแพ้ไม่ได้ต้องสู้ยิบตาไม่สมบูรณ์แต่ได้เปรียบกับการเล่นในบ้านแล้วก็ได้พักอย่างน้อยๆก็พักมาเกือบ1สัปดาห์เต็มแล้วก็ฟอนเซกา ก็อาจจะตัดสินใจ พาตัดทีมเลือกทีมที่มันสมดุลที่สุดในการลงไปดวลกับนาโปลีเพราะฉะนั้นเกมก็น่าจะเล่นกันสูสีผมมองว่ายังเล่นกันสูสีผลัดกันรุกผลัดกันรับตลอดทั้ง90นาทีนาโปลีเรื่อมกว่าแต่ก็เอาชนะมิลานยากมิลานในสภาพนี้ก็เอาชนะ นาโปลียาก ช่วงหลังเกมรุกของนาโปลีแผ่วไปแต่มิลานนะครับเกมโดยรวม ก็ไม่ค่อยนิ่ง นะครับแล้วก็ตัวหลักๆหายไปเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสเสียประตูมีโอกาสเสียท่าให้กับควาราสเคเลียลูกากูแล้วก็โปลิตาโนแต่ว่าเกมรุกของมิลานก็น่าจะได้ลุ้น อย่างน้อยก็ยังมีทีเด็ดจากพูลิซิช โมราต้าแล้วก็หวังว่าเลอาจะคืนฟอร์มเพราะฉะนั้น ผมมองว่า1คู่นี้แพ้ชนะกันยากน่าจะลงไปด้วยกันเสมอและน่าจะเสมอแบบมีสกอร์ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมวิเคราะห์ว่าสุดท้ายแล้วเอซีมิลานกับนาโปลีจะแบ่งแต้มได้ผลเสมอที่สกอร์2-2ครับนี่ก็คือคู่บิ๊กแมตช์นะครับประจำค่ำคืนนี้ในศึกกัลโช่ เซเรีย อาก็ย้ำนะครับสำหรับสกอร์ที่คาดของคู่อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น2คู่ที่เหลือของกัลโช่ เซเรีย อา 2คู่ของคาราบาวคัพและ8คู่ของฟุตบอลเดเบโพคานนะครับก็สามารถที่จะดาวน์โหลดดูในไฟล์ภาพได้เช่นเดิมนะครับหวังว่าข้อมูลทั้งหมดนะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านสมาชิกและก็คอบอลนะครับขอให้สนุกสนานกับการลุ้นการเชียร์ฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้และนี่คือทั้งหมดนะครับของช่วง เดินลงสนามนะครับใครที่ต้องการจะได้ บทวิเคราะห์แล้วก็ข้อมูลแบบนี้ ในช่วงเวลาที่ รวดเร็วก่อนแข่งหลายชั่วโมงก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของทาง ช่องเราได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยประมาณนี้แล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะครับในช่วงเดินลงสนามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สุดท้ายนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับ ช่วย กดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ด้วยนะครับส่วนท่านที่กด Subscribe ไปแล้วก็ไม่ต้องกดเพิ่มนะครับถือว่าท่าน Subscribe ไปแล้วนะครับ